ด้วยแผน MGM ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อลินนะคะ ลินดาท่ามกลางนะคะ ลินเป็น พนักงานประจำนะคะ ปัจจุบันลินก็ทำอาชีพรับราชการนะคะ อยู่ที่โคราชนะคะ ลินนะคะ เป็นคนที่ทำงานประจำแต่ไม่มีเวลาในการที่จะออกไปขายนะคะ ลินเลยเลือกวิธีการนะคะที่จะสร้างทีมนะคะ และที่สำคัญนะคะ ลินนะคะเป็นคนที่ไม่ได้มีเงินในการลงทุนนะคะ และก็เป็นคนที่ไม่ถนัดในเรื่องของการขายด้วยนะคะ วันนี้ลินก็เลยจะมาให้ทุกท่านเห็นนะคะ ว่าแผน MGM เนี่ยนะคะ มันสามารถที่จะสร้างรายได้เป็นแสนให้กับเราได้อย่างไรค่ะ วอร์เรนนะคะ วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่าถ้าคุณยังหาทางทำเงินตอนคุณนอนหลับไม่ได้นะคะ คุณต้องทำงานไปจนตายค่ะ คำพูดนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงแน่ๆนอนนะคะ เพราะว่าถ้าวันนี้เรามีรายได้ช่องทางเดียวนะคะ ลินเชื่อว่ามันเป็น อะไรที่เสี่ยงมากๆนะคะ แต่ศรีกรุงนะคะ สามารถที่จะทำให้เรานะคะ มีรายได้อีกช่องทางหนึ่งแม้ว่าเราหลับนะคะ ซึ่งมันจะมีรายได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวมาดูข้อมูลตรงนี้กันก่อนค่ะ วันนี้นะคะลินอยากจะให้ทุกคนเห็นนะคะว่า คนส่วนใหญ่นะคะ ประกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประกันรถยนต์พรบประกันอัคคีภัยประกันประเภทต่างๆนะคะ ส่งไปหาผู้บริโภคในช่องทางไหนบ้างคะ แน่นอนเลยนะคะ บางคนก็อาจจะไปซื้อที่ตลอ.มีหน้าร้าน มีตัวแทนนะคะ หรืออาจจะไปซื้อในช่องทางการตลาดออนไลน์ค่ะ แต่ช่องทางเหล่านี้นะคะ ก็มักจะจ่ายราคาเต็มใช่ไหมคะ วันนี้ลินก็เลยอยากจะมาชวนทุกท่านมาดูช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ในการที่จะส่งสินค้าด้านประกันภัยไปหาผู้บริโภคได้นะคะ นั่นก็คือการสร้างองค์กรแนะนำคนให้ซื้อประกันได้ในราคาถูกลงนะคะ วันนี้คุณพอจะรู้จักใครไหมคะ ที่ต้องการอยากจะซื้อประกันรถยนต์พรบได้ในราคาถูก ถ้าพูดแบบนี้นะคะ ลินเชื่อว่าโอ้โหคนส่วนใหญ่นะคะ ต้องการอยากจะซื้อประกันรถยนต์แล้วก็พรบได้ในราคาถูกแน่นอนนะคะ และอีกหนึ่งนะคะ นิสัยของคนไทยค่ะ คนไทยนะคะ เมื่อซื้อดีนะคะ ซื้อถูกกว่านะคะ ก็มักจะเป็นการบอกต่อนะคะ ซึ่งมันตรงกับแผน MGM ของเรามากๆเลยนะคะ วันนี้ลินก็เลยเลือกช่องทางนี้นะคะ ในการทำธุรกิจกับศรีกรุงโบรกเกอร์ค่ะ นะคะ ลินอยากให้ทุกคนเห็นองค์กรนี้นะคะ อันนี้เป็นองค์กรของลินนะคะ ปัจจุบันนะคะลินมีสมาชิกทั้งสิ้นนะคะ 3,968 คนค่ะ ซึ่งลินได้แนะนำติดตัวนะคะ 377 คนค่ะ ลินมีเสาหลักของลินนะคะ อยู่ประมาณ 6 ท่านนะคะ ซึ่งหน้าที่ของลินนะคะ เมื่อเขาสมัครมาเป็นสมาชิก ลินมีหน้าที่ในการที่จะให้เขาเห็นโอกาสทางธุรกิจค่ะ สอนเขาถึงวิธีการทำงานค่ะ ว่าทำยังไงนะคะ และทั้ง 6 คนเห็นโอกาสในธุรกิจก็ไปทำต่อนะคะ ไปแนะนำคนต่อ ไปบอกต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นๆนะคะ ได้รู้ว่าการซื้อประกันในราคาถูกเนี่ยนะคะ มันมีจริงและจะต้องทำอย่างไรนะคะ ปัจจุบันนะคะ ทั้ง 3,968 คนนะคะซื้อสินค้านั่นคือประกันเข้ามานะคะลินสามารถมีรายได้กับทุกคนที่ซื้อสินค้านะคะซึ่งตรงนี้นะคะมันเป็นการสร้าง passive income นะคะให้กับลินโดยที่ลินไม่ได้ออกวิ่งขายประกันเลยค่ะเพราะอย่างที่บอกนะคะว่าลินเป็นคนที่ไม่ได้ชอบการขายค่ะ นะคะแต่วันนี้นะคะลินก็มีข้อมูลของผู้นำของลินนะคะว่า ผู้นำนะคะสามารถมีรายได้เดือนละ 700,000 นะคะได้นะคะซึ่งวันนี้มีข้อมูลนะคะอาจจะเป็นข้อมูลที่ย้อนหลังนิดนึงนะคะในช่วงเดือนมีนาคมนะคะปี 2564 นะคะ ทิพย์วิจิตรนะคะมีค่าสายงานถึง 700,000 กว่าบาทนะคะซึ่งวันนี้นะคะลินก็อยากให้พี่ตั้มนะคะช่วยการันตีหน่อยนะคะว่า 700,000 ของ 700,000 กว่าบาทของพี่ตั้มนะคะพี่ตั้มได้ขายสินค้าคือประกันหรือเปล่าคะ
ครับก็ตอนนี้ไม่ได้ขายประกันมาหลายปีแล้วครับไม่ได้เป็นนับเป็นรายเดือนนะครับเป็นปีครับครับ ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยใช่ไหมคะว่ารายได้ที่ทุกท่านเห็นเนี่ยนะคะมันเป็นรายได้จากการที่สร้างองค์กรนะคะในของตั้มซึ่งวันนี้นะคะที่วิจิตรนะคะมี สมาชิกในองค์กรนะคะเกือบแสนคนนะคะและที่สำคัญนะคะพี่ตั้มมีรายได้จากแสนคนนี้นะคะที่ซื้อสินค้านั่นคือประกันค่ะ ลินอยากให้ทุกคนเห็นข้อมูลนี้นะคะระยะเวลาห่างกันเพียงแค่18เดือนนะคะสายงานที่วิจิตรณเดือนมิถุนายนปี62นะคะมีคนที่ประสบความสำเร็จขึ้นระดับหนึ่งนะคะอยู่7ท่านค่ะ ห่างกัน18เดือนนะคะในเดือนกุมภาพันธ์ปี2564นะคะมีสมาชิกของทีมที่วิจิตรนะคะขึ้นระดับหนึ่งถึง18คนค่ะ ทุกคนเห็นอะไรไหมคะถ้าธุรกิจนี้ไม่ดีจริงนะคะมันคงไม่ทำให้ หลายๆคนนะคะเติบโตและประสบความสำเร็จและที่สำคัญนะคะความสำเร็จนี้นะคะมันสามารถส่งต่อได้ด้วยค่ะ มีแค่คนสำเร็จนะคะกับคนล้มเลิกถ้าวันนี้คุณล้มเลิกก็ไม่สามารถที่จะสำเร็จนะคะโอเค นะคะซึ่งข้อมูลนี้นะคะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะสามารถที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจของศรีกรุงได้นะคะแต่การจะทำให้ทีมเติบโตแตกตัวแบบนี้นะคะทำได้อย่างไรนะคะวันนี้นะคะพี่โอนะคะจะมาบอกทุกๆท่านนะคะว่าทำยังไงทำให้ทีมแตกตัวค่ะ
ครับก็สวัสดีครับสวัสดีเฮียศรีกรุงแล้วก็สวัสดีพี่น้องชาวศรีกรุงโบรกเกอร์ทุกท่านนะครับผมโอธานินนะครับอุดหนุนธรรมนะครับสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์ระดับ2นะครับวันนี้นะครับก็มาพูดถึงเรื่อง มีรายได้เป็นแสนนะครับด้วยแผน MGM นะครับก็ปัจจุบันนี้มีสมาชิกติดตัวนะครับ124 คนนะครับทั้งองค์กร 227 คนนะครับก็เข้ามาในธุรกิจนี้ประมาณ 3 ปีกับอีก 8 เดือนนะครับปัจจุบันนี้เป็นพ่อค้าขาย gift shop นะครับก็สามารถทำธุรกิจศรีกรุงควบคู่ไปด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับ การที่ได้เข้ามาอยู่ในธุรกิจศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับทำให้ผมมีรายได้เพิ่มครับอีกหนึ่งช่องทางจากการที่ไม่ได้ขายประกันนะครับโดยเน้นในการศึกษาเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำนะครับช่วงเริ่มต้นเนี่ยผมอยากให้คนใหม่ๆนะครับศึกษาเรื่องแผนการตลาดนะครับหรือแผน MGM นะครับแผนการตลาดเนี้ยจะทำให้ทุกคนที่อยู่ในห้องนี้นะครับหรือที่ฟังคลิปนี้อยู่เนี่ยมีรายได้หลักแสนต่อเดือนนะครับด้วยวิธีการทำงานง่ายๆครับนะครับธุรกิจศรีกรุงโบรกเกอร์เนี่ยนะครับช่องทางในการสร้างรายได้เนี่ยมีอยู่2ช่องทางนะครับถ้าเกิดคุณชอบขายขายเท่ากับว่ารวยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณชอบขยายทีมมันคือการรวยแบบมั่นคงและรวยแบบมั่งคั่งนะครับก็อยากจะบอกนะครับว่าช่องทางการขายเนี่ยก็ไม่ได้ยากครับทุกท่านเราแค่ทำงานผ่านระบบนะครับผ่านมือถือนะครับใช้มือถือเพียงเครื่องเดียวเราก็สามารถสร้างรายได้ได้ตลอดเวลานะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่คุณสามารถสร้างรายได้หลักแสนจากธุรกิจ MGM ได้นะครับผมจะบอกอย่างนี้ครับทุกท่านนะครับทุกคนที่มาเป็นสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับผมจะแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มลูกค้าซื้อใช้ได้ส่วนลดนะครับก็คนกลุ่มนี้นะครับเราก็จะเปลี่ยนจากลูกค้านะครับมาเป็นสมาชิกนะครับและเปลี่ยนจากสมาชิกมาเป็นทีมงานครับทำไมต้องเป็นเปลี่ยนจากลูกค้ามาเป็นทีมงานนะครับเพื่อเราจะได้สร้างรายได้แบบมั่นคงและยั่งยืนนะครับโดยการ ลงมือทำแค่ครั้งเดียวนะครับวิธีการขายเนาะก็อย่างที่น้องอ้อแอได้บอกไปนะครับว่าวิธีการขายมันก็ไม่ได้ยากเลยนะครับแค่ขอเอกสารลูกค้ามาเราก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะครับแต่ผมจะมาชี้ช่องทางในการมีรายได้หลักแสนนะครับก็คือการ ขยายทีมนะครับ ทุกคนที่เริ่มธุรกิจนี้เริ่มด้วยตัวคนเดียว1คนถูกไหมครับ ถ้าวันหนึ่งคุณจะต้องขายประกันนะครับผมถามอย่างนี้กับทุกๆท่านนะครับ ท่านสามารถขายประกันได้เดือนหนึ่งกี่คันครับ นะครับหลายคนอาจจะขายได้3คัน5คันนะครับแต่ผู้นำหรือคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจศรีกรุงโบรกเกอร์ที่มีรายได้หลักแสนต่อเดือนนะครับไม่ได้ขายนะครับก็คือแค่แนะนำบอกต่อแล้วก็สร้างองค์กรนะครับให้เติบโตออกไปนะครับ ก็จะเป็นที่มาของรายได้หลักแสนนะครับ ครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับที่เพิ่งเริ่มธุรกิจนะครับ1คุณจะต้องศึกษาเรื่องแผนการตลาดนะครับ2คุณจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับในการทำธุรกิจ MGM นะครับเป้าหมายนะครับก็ผมก็มีเป้าหมายเนาะเมื่อประมาณ3ปีที่แล้วผมเข้ามาก็ไม่มีความรู้ในธุรกิจประกันเลยนะครับก็มาศึกษาเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำนะครับเชื่อผู้นำครับแล้วก็ทำตามคนสำเร็จนะครับผมมีเป้าหมายผมมีความเชื่อแบบนี้ครับว่าถ้าวันหนึ่งผมนะครับได้มีสมาชิก ติดตัวหรือทั้งองค์กรประมาณ 1,200 คนนะครับภายใน3ปีหรือ5ปีผมจะมี passive income ประมาณ 20,000 บาทถึง 100,000 และวันนี้มันก็เป็นจริงแล้วครับเพราะมาจากการสร้างทีมนะครับวันนี้ผมมีรายได้ประมาณ 20,000 บาทนะครับเป็นแบบ passive income นะครับก็ต้องขอบคุณเฮียศรีกรุงนะครับที่คิดแผนการตลาดนะครับที่สามารถช่วยเหลือคนอีกเยอะแยะมากมายให้มีรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางนะครับและรายได้นี้มันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจากการขยายทีมสร้างเครือข่ายประกันภัยนะครับ เรามาดูกันนะครับผมมีแนวคิดในการทำธุรกิจศรีกรุงนะครับตั้งแต่วันแรกนะครับก็คือผมศึกษาแผนการตลาดนะครับฟังซ้ำๆฟังซ้ำๆจนมันตกผลึกครับว่าถ้าเกิดเราจะทำธุรกิจศรีกรุงขายเราจะต้องขายไปจนตายถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดเราสร้างองค์กรหรือสร้างเครือข่ายนะครับเราหยุดขายรายได้เราก็ไม่หยุดนะครับก็แนวคิดในการทำธุรกิจศรีกรุงนะครับก็คือ1เราต้องชวนคนครับชวนคนปิดสมัครสมาชิกนะครับชวนคนเข้าระบบนะครับให้เขาซื้อประกันในราคาถูกให้เขาซื้อประกันในราคาสมาชิกนะครับพอคุณชวนคนแล้วคุณจะต้องสอนคนครับสอนคนวิธีการสอนคนนะครับเราก็แค่เปิดใจครับเปิดใจคนใหม่ๆให้เข้าใจธุรกิจ MGM เพราะว่าธุรกิจ MGM รายได้จะเริ่มจากรายได้น้อยไปหารายได้มากนะครับถ้าเกิดคุณเข้าใจแผนการตลาดคุณเข้าใจวิธีการทำงานและคุณเข้าใจวิธีการสร้างรายได้หลักแสนเหมือนผู้นำของเราทุกคนที่อยู่ ในสายงานทุกสายงานนะครับผมเชื่อครับว่าคนใหม่ๆก็สามารถสร้างรายได้หลักแสนได้นะครับด้วยวิธีการสร้างทีมนะครับ เน้นนะครับการสร้างทีมก็คือการสร้างคนนะครับเรากำลังสร้างคนหนึ่งคนให้มีอาชีพเรากำลังสร้างคนหนึ่งคนให้มีรายได้นะครับและทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ทั้ง347ท่านผมเชื่ออย่างนี้ครับ ผมเชื่อว่าทุกคนอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นทุกคนอยากมีรายได้นะครับและทุกคนอยากมีบำนาญนะครับ ผมจะสมมุติเนาะเป็นตัวเลขนะครับวันนี้ผมอายุ47ปีนะครับสมมุติว่าผมมีอายุ ถึงอายุ80ปีแปลว่าผมยังมีเวลาเหลืออยู่บนโลกนี้33ปีนะครับก็เอา33ปีคูณกับ12เดือนเท่ากับว่าผมมีเวลาอยู่ประมาณ396เดือนนะครับคูณกับ passive income ที่ผมมีในวันนี้ 20,000 บาท นับตั้งแต่วันนี้ อีก33ปีนะครับสิ่งที่ผมได้สร้างและลงมือทำในการสร้างทีมนะครับ ศรีกรุงก็จะจ่าย นะครับ passive income ให้ผม อีก33ปีนะครับคือการลงมือทำแค่ครั้งเดียวในการสร้างทีมใช้เวลาแค่3ปีถึง5ปีคุณก็สามารถมีรายได้มากกว่า 20,000 นะครับหรือมากกว่า 100,000 บาทนะครับถ้าเกิดสร้างทีม3ปีมีรายได้ประมาณ 7,920,000 บาทผมถามทุกคนในห้องหน่อยครับคุณมีเงิน 7,920,000 หรือยังครับถ้ายังไม่มีคุณสามารถหาได้จากธุรกิจ MGM ครับในการสร้างทีมนะครับ ครับ ขอบคุณครับ
โอเค โอเคค่ะ ทุกท่านก็คงจะเห็นข้อมูลทั้ง 3 EP ไปแล้วนะคะ แต่ลินก็จะมีอีกข้อมูลสุดท้ายนะคะ ให้ทุกคนได้เห็นนะคะ วันนี้ศรีกรุงโบรคเกอร์นะคะ ได้ทำระบบมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าด้านประกันภัยที่ครบวงจรนะคะ และมีบริษัทประกันภัยชั้นนำเนี่ยมากถึง 30 กว่าบริษัทนะคะ นอกจากนี้นะคะ บริษัทยังส่งเสริมในเรื่องของการพัฒนานายหน้านะคะ มีการอบรมนะคะ หลักสูตรนะคะ first step next step non motor นะคะ และยังมีการพัฒนา นายหน้าด้วยนะคะ ก็คือการสอบบัตรนายหน้า การอบรมขอรับบัตรนายหน้า การต่อบัตรนายหน้านะคะ และนอกจากนี้นะคะ บริษัทนะคะยังมีเว็บไซต์ที่ทรงพลังค่ะ ที่เราสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ทั้งหมดใช่ไหมคะ แค่วันนี้นะคะลินยกตัวอย่าง สมาชิกในทีมของลินนะคะ ซื้อประกันอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ ไม่เกิน 15 นาทีค่ะ รายงานนะคะที่สมาชิกในทีมของลินนะคะ ซื้อประกันที่เชียงใหม่ก็จะมาโผล่ที่เว็บไซต์แล้วนะคะ ซึ่งมันเป็นการตรวจสอบโปร่งใสทำให้เราได้เห็นข้อมูลนะคะ ที่รวดเร็วนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะมันแสดงถึงความซื่อสัตย์และความยั่งยืนของบริษัทเราค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังมีแผนการตลาดนะคะ MGM นะคะ ที่ใครที่ทำนะคะ สามารถที่จะเติบโตได้ทุกคนนะคะ และการจ่ายค่าตอบแทนนะคะ เรายังมีการตรวจสอบได้ด้วยนะคะ แล้วสายศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะยังมีการขยายสาขานะคะให้ทั่วประเทศนะคะถึง 48 สาขาด้วยกันค่ะมีพนักงานมากกว่า 500 คนที่จะให้บริการกับเราค่ะ หน้าที่ของเรานะคะมีเพียงแค่หน้าที่เดียวเลยนะคะนั่นก็คือการชวนคนและก็สร้างทีมค่ะพูดง่ายๆเลยถ้าเราทำงานในบริษัทบริษัทหนึ่งนะคะก็เหมือนแค่แผนกแผนกหนึ่งเท่านั้นนะคะนั่นก็คือแผนกบุคคลนะคะวันนี้อยากจะชวนทุกท่านนะคะให้มาทำธุรกิจกับศรีกรุงโบรกเกอร์ค่ะและคุณจะพบ